สวัสดีค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ นานะจะมาพาทุกคนไปทำท่าที่ช่วยลดต้นขาทางด้านนอกและด้านในเลยล่ะค่ะ แล้วก็ท่าในวันนี้นะคะ จะไม่ทำให้เพื่อนๆขาเป็นกล้ามอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยปรับสมดุลเชิงกรานให้เชิงกรานของเราเนี่ยกลับมายืดหยุ่นได้เท่ากัน แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เราเริ่มจากนอนหงายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกกับนานะ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ งอเข่าขวาเข้ามาหาตัว มือขวาจับฝ่าเท้าจากด้านในค่ะ ผลักฝ่าเท้าดันเข่าลงไปที่พื้นด้านข้าง หงายฝ่าเท้าขึ้นบนเพดาน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ คลาย วางขาลง สลับข้างงอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะ มือซ้ายจับฝ่าเท้าจากด้านใน กดฝ่าเท้าดันหัวเข่าลงไปที่พื้นทางด้านซ้าย ขาขวาเราก็เหยียดแล้วก็กดเอาไว้ที่พื้นนะคะ คลายค่ะ วางขาลง คราวนี้ชันเข่าสองข้างขึ้นมาเท้าชิดติดกัน มือวางข้างลำตัวค่ะ กดหลังแนบพื้นนะคะ เปิดเข่าขวาออกไปด้านข้างค่ะ กลับตรงกลาง เปิดหัวเข่า กลับ แยกเข่าออก กลับ อีกสองค่ะ แยก กลับ แยก กลับ เปิดหัวเข่าลงไปด้านข้างอีกครั้งค่ะ มือกดพื้น หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกก้นขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้ง วางสะโพกลง ชันเข่าเท้าชิดเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราเปิดเข่าด้านซ้ายออกไปด้านข้าง กลับ เปิดหัวเข่า เปิดสะโพก กลับ แยกหัวเข่า กลับ แยก กลับ แยกอีกครั้งค่ะ กลับตรงกลาง คราวนี้เราเปิดหัวเข่าออกไปที่พื้นด้านข้างนะคะ กดฝ่าเท้ายกก้นขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกสองครั้งค่ะ ขึ้น ลง ยกก้นขึ้น วางก้นลง แยกเข่าสองข้างออกไปเลยนะคะ เปิดสะโพกออกไปค่ะ กดหัวเข่าลงไปที่พื้นเท่าที่เราได้ เขม่วท้องค่ะ หงายฝ่ามือไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ไม่กลั้นลมหายใจ เก็บขากลับตรงกลางค่ะ ยืดแขนขวาขึ้นด้านบน ตะแคงตัวมาทางขวา เราเอามือขวาเท้าต้นคอเอาไว้นะคะ เข่าสองข้างงอเอาไว้ค่ะ เท้าชิดกัน หายใจเข้าเปิดเข่าซ้ายขึ้น ลง แยกหัวเข่าออก ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ เก็บเข่าชิดกัน คราวนี้เรายกปลายเท้าซ้ายขึ้นนะคะ แล้วเปิดสะโพกค่ะ เอาปลายเท้าไปแตะที่พื้นด้านหลัง บิดสะโพกกลับมาตรงกลาง เปิดสะโพกเท้าแตะด้านหลัง กลับ ไปด้านหลัง กลับ อีกสองค่ะ เปิดสะโพก กลับ เปิดสะโพกค่ะ กลับตรงกลาง วางขาลง คราวนี้กดข้อศอกชันตัวขึ้นมานะคะ เหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ สี่สิบห้า องศา พับเข่ากลับ ยืดขาออก กลับ เหยียดขาให้ตึง กลับ ยืด กลับ ยืดอีกครั้งค่ะ พับเข่ากลับ เราสลับข้างค่ะ ตะแคงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ เราใช้มือซ้ายเท้าต้นคอเอาไว้นะคะ งอเข่าสองข้างเข้ามา ระหว่างค้างท่าเกร็งท้องเอาไว้ค่ะ มือเราจะกดที่พื้นด้านหน้าหรือจับเอวก็ได้ เปิดสะโพกขวาค่ะ ลง ขึ้น ลง ปลายเท้าชิดนะคะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกปลายเท้าขวาขึ้นมาบิดสะโพกค่ะ แล้วเปิดสะโพกปลายเท้าแตะพื้นด้านหลัง กลับ ขึ้น กลับ ขึ้น กลับ ขึ้น กลับ ปลายเท้าแตะพื้นด้านหลัง กลับตรงกลาง ลดขาลง กดข้อศอกดันตัวขึ้นมาค่ะ มือจับที่เอว เกร็งหน้าท้องยืดขาขวาเหยียดออกไปให้ตึง กลับ ขึ้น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 อีกครั้งค่ะ งอเข่ากลับมาตรงกลาง มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง ฝ่าเท้าประกบกันในท่าผีเสื้อค่ะ ขยับเข่าขึ้นลงนะคะ นั่งหลังตรง เกร็งท้องเอาไว้ค่ะ มือกดพื้นด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกไต่มือออกไปด้านหน้านะคะ กดตัวลงไปเท่าที่ได้ ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจค่ะ มือกดพื้นค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่ง คราวนี้เราใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วโป้งนะคะ สามนิ้วค่ะ ล็อกที่นิ้วหัวแม่เท้าเราเอาไว้นะคะ นั่งหลังตรง หายใจเข้าเอนหลังนิดเดียวค่ะ ยืดขาขวาออกไปด้านข้าง เหยียดให้ตึง ลง ขาข้างเดิมค่ะ ขึ้น เหยียดตึงเลย ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ พับขาลง สลับข้าง ยกขาซ้ายเหยียดออกไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้น ลง หายใจเข้ายืด ลง เกร็งหน้าท้องยกขาสองข้างให้ลอยจากพื้น หลังตรงนะคะ พยายามอย่าเอนตัวทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังใช้กำลังจากหน้าท้องค่ะ ขึ้น เกร็งหน้าท้องยกขาขึ้นมาให้ลอย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ลง เกร็งหน้าท้องยกขาขึ้น ลง หายใจเข้าค่ะ ขึ้น ใช้กำลังจากหน้าท้องนะคะ ในการทรงตัว ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ ลง คลายมือออก คราวนี้นั่งบนส้นเท้าก่อนนะคะ อ่ะ ปลายเท้าจิกพื้นค่ะ นั่งในท่าเทพบุตร เราแยกเข่าสองข้างออกไปด้านข้าง แยกให้กว้างเลยค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องยืดหลังตรงค่ะ หายใจเข้าสองแขนยกพนมมือไว้ด้านบน ยืดหลังขึ้นไป ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจนะคะ กางแขนลดมือลง มือกดพื้นด้านหน้าค่ะ ฝ่าเท้าเรายังประกบอยู่นะคะ ค่อยๆวางตัวนอนคว่ำลงไปเลย ปรับร่างกายให้ดีก่อนค่ะ พับแขนกอดข้อศอกไว้ด้านหลัง วางหน้าผาก ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจค่ะ ใครที่ข้อสะโพกยืดหยุ่นดีแล้วนะคะ สามารถดึงเท้าเข้ามาใกล้ก้นได้อีกค่ะ กดข้อศอกยืดอกขึ้นมา ตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ ไม่กั้นลมหายใจ ต่อไปค่ะ เหยียดขาซ้ายออกไปให้ขาตึงนะคะ ดึงเข่าขวาขึ้นมาด้านข้าง ขาทำมุม เก้าสิบ องศาค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้าแล้วหายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้นมา ระหว่างค้างท่าไม่กลั้นนะคะ ค่อยๆวางข้อศอกลงค่ะ ยืดขาขวากลับไปตรงกลาง งอเข่าซ้ายขึ้นมาด้านข้าง ขาทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศาค่ะ ตั้งท่าดีแล้วเหยียดแขนตึงยกอก ค้างท่านิ่งไว้ค่ะ วางข้อศอกลง เก็บขากลับมาตรงกลาง วางหน้าผาก มือกดพื้นใต้หัวไหล่เก็บข้อศอก หายใจเข้ายืดอกเงยหน้า ใครเหยียดแขนตึงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ งอศอกแนบลำตัวค่ะ มือผลักพื้นค่ะ ดันตัวถอยไปด้านหลังนะคะ ชายโพสค่ะ ท่าเด็ก มือกดพื้นค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ ท่าต่อไปค่ะ เราจะขยับส้นเท้าออกจากก้นนะคะ หนึ่งส้นเท้าออกมาด้านข้างค่ะ ท่านี้ใครเจ็บเข่าสามารถแยกเข่าออกได้นะคะ กดข้อศอกค่อยๆวางหลังลงไปนอนที่พื้น ใครเข่าชิดได้ให้เข่าชิดค่ะ ใครขาตึงมากนะคะ ให้แยกหัวเข่าออกห่างจากกันค่ะ กดขาลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้น แขนสองข้างยืดขึ้นด้านบนค่ะ แขม่วท้องแต่ไม่กั้นลมหายใจนะคะ ถ้าใครรู้สึกเจ็บในเบ้าหัวเข่าท่านี้เว้นได้ค่ะ คลายขาสองข้างออกไป ต่อไปดึงขาสองข้างเข้ามาค่ะ ใครขัดสมาธิสองชั้นได้ให้ขัดสมาธิสองชั้นนะคะ ใครไม่ได้ขัดชั้นเดียวก็ได้ค่ะ หรือจะเอาฝ่าเท้าประกบเป็นท่าผีเสื้อเหมือนตอนแรกก็ได้นะคะ มือดึงฝ่าเท้าเอาไว้ค่ะ ดึงให้รู้สึกว่าหน้าขาเราถูกยืดนะคะ ไม่กั้นลมหายใจค่ะ ค้างท่านิ่งเอาไว้ คลายขาสองข้างเหยียดตึงออกไปเลย หายใจเข้ายกขาซ้าย มือจับข้อเท้าหรือหน้าแข้ง หายใจออกยกหลัง ดึงขาใกล้หน้าผากค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น คลายค่ะ วางขาลง สลับข้าง ดึงขาขวาขึ้นมา หายใจเข้ามือจับ หายใจออกยกหลัง ดึงขาใกล้ตัว ขาซ้ายกดไว้ที่พื้น คลาย วางขาลง คลายกล้ามเนื้อเลยค่ะ ท่าในวันนี้จบเท่านี้นะคะ ใครที่เจ็บหัวเข่ามากนะคะ สามารถเว้นท่าวีระนะคะ ที่นอนหงายแล้วก็พับขาสองข้างเข้ามา กับพวกท่าขัดสมาธิสองชั้นได้เลยค่ะ ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ปรับตามสรีระของเราค่ะ และถ้าใครไม่แน่ใจว่าทำท่าถูกต้องหรือเปล่า จัดระเบียบร่างกายดีไหม สามารถถ่ายรูปหรือคลิปสั้นนะคะ ส่งไปให้นานะดูได้ที่เพจ yogahappy ค่ะ หรือจะติดแฮชแท็กนะคะ โยคะกับนานะก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ